เอ๊ะ กดlike กดshare กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิป refight ระหว่างแกนบูกับเมกาโคโลนีนะคะ นี่ก็จะเป็นพี่โอเล่นเป็นแกนบูพี่ยาเล่นเป็นเมกาโคโลนีผลจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลย
ครับจุบ โอ้ ตกระดับแพ้มาแล้ว เลย
ทอยเต๋า
ถ้าเรามากกว่าเริ่มก่อนนะครับแวว
สาม
สามโอเคไม่ได้เริ่มก่อนแล้วล่ะ สี่
สี่
พี่ยาเริ่มก่อนนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สอง สาม สี่ ห้า เป็นสามครับ
เป็นสี่เอ้ยเป็นสาม
ทำไมมันไม่ต่างกันเลยอ่ะจั่วเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ดีกว่าเดิมแต่ไม่ดีไม่อันกว่า
ผมก็เหมือนเดิมเลยคือแบบเปลี่ยนเกรดไหนก็ได้เกรดเหมือนเดิมเป๊ะ นะครับได้รับเป็นการครับผมกัปตัน
แม้ละบรรยากาศ แมทชิ่งบวกแอน
ได้คิด
ตัวหนึ่ง ไลท์ตัวหนึ่งผ่านเลย
นั่นเป็นหนึ่งครับ และเป็นโรมิโอตัวเริ่มจนหนึ่งครับแล้วก็ได้รับฟิชิล อุ้ยโจเทีย แวนการ์ดโจมตีครับ ไรเช็คครับโคคิทัศน์จบกันครับผม
ตัวหนึ่ง ตีแวนเลย
ไม่กาดครับ
ขี้พลัง
ทีโมครับชี้พลังครับ โคคิทัศน์
ผ่านเลยค่ะ
แตนแอนดอ ไลท์เป็นเรือผีครับแล้วก็โรมิโอสกิลพัตบาสหนึ่งครับพี่วัดเอาเป็นสกายดราก้อนเข้าโซ่
โอเค
ทิ้งการ์ดบนสุด3ใบครับพี่เอา1ใบขึ้นมือได้ เอาคนนี้แล้วกันนะ
อือฮึ
9,000ตีแวนครับ
จึ๊บ
ได้เช็คครับผมฮิวทิกเกอร์ฮิวได้พลังแวนการ์ดครับ
ก็เดินตัวหนึ่ง ไลท์
คีโมครับ
โอเคโม่กองหนึ่งใบ
รอด
โอเค รอดอะไร
รอดที่มันไม่ใช่กีฬา
ตีเลยแค่นี้เลย
ไม่กาดครับ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีค่ะ
หนึ่งดาเมจครับกีเท
ผ่านเลย
แตนโด และโคคิวทัสครับผมโปรเทควัน ใช้สกิลแวนการ์ดเลยครับพัฒบาลหนึ่ง ทิ้งไว้บน4ใบครับ ชุบได้2ใบบวกเกรด3ในโซนบวก1ก็จะเป็น3ใบครับมี3ในโซนแล้ว1 2 3ครับ นี้แล้วก็ ใช้ skill ของกรีนเชดครับพี่โอทิ้งเป็นควิกชิลในมือ
โอเค
แล้วก็ทิ้งเข้าสุด2ใบครับ เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กรีนเชดขึ้นมือได้ครับ เอาเป็นโคคิวทัสขึ้นมือ แล้วก็ skill ของเบนชีครับ soul blast 1ใบ soul blast เบนชีครับ จั่ว1ใบบวก 4,000
จั่วเยอะจัง
แน่นอนจั่วเยอะเพราะว่าพี่ว่าจะฟาร์มไงล่ะ ตอนนี้ drop ไม่ถึง10เพราะฉะนั้นโคคิวทัสไม่บวกอะไรครับ battle 12,000ตี van ครับ
สองได
twin drive ครับ first check คิวทัส second check ครับ critical trigger ครับ <laughs> ให้เรือผีหมดเลย เรือผีตีบวก 15,000ครับจะเป็น 19,000 บวก 15,000 34,000 2คลิกครับผม
รับเลย ต่อพลังจั่วหนึ่ง
กี่โมครับ
ไม่มี
รีไฮแล้วก็จวน1ครับผม อีกข้างหนึ่งมันรู้สึกจะไม่เข้าผ่านเลยครับ
17 บวก 4ไม่เข้าค่ะเข้าแทนจั่วหนึ่ง ไลท์โปรเทคโม่กองหนึ่งใบ
แวบฮิวทิกเกอร์
โอเค ขอ ลงสนามโซบัสหนึ่งโม่กองหนึ่งใบ
ไม่นะ คีครับ
โอเค ไฮดิ้งคีเลอร์ดี ตรงนี้ดีกว่า สกิลแวนโซบัสการ์เกต3หนึ่งใบ
เดี๋ยววันนี้เจอ6,000นะ
สกิลแวน
ชึบเกตหนึ่งครับ
ห้ามเกตหนึ่งจ้ะ
ถ้าเกตหนึ่งก็เหมือน5 PG พี่วอดอะ
แบทเทิล
โอเคครับผม
17,000 หนึ่งเคาน์เตอร์บัสหนึ่งโซบัสโม่กองหนึ่งใบ
เกต3ครับ
จั่วหนึ่ง
แบงเกนมาแล้ว
บวกเป็น27
33หรือเปล่า
9กับ8 17 27บวก6ใช่33
ค่ะแล้วก็ intercept ครับ
โอเคค่ะตี17 3ได้เช็ค
ให้ protect ครับทิ้งเป็น Rune Chest ไม่ ทิ้งโคคิวทัสครับ
ไม่มี ไม่มี ดอกพลังข้างจั่วหนึ่ง
โอเคครับผม
19ดูหนึ่งตัวคิดแป๊บดูตัวนี้ผ่านเลย
ให้เหมือน
10ผ่านได้ไงผ่านโอเคอันนี้ผ่านแล้ว
สแตนดอร์ โยจะไล่โคคิวทัสอีกสักทีครับ
โอเค
protect 1ใช้ skill เลยครับคอตบานหนึ่ง เอ้ย ทิ้งสี่ โอ้โหโอ้โห
สุดยอดคีสี่ใบ
จุกเลยอะ ชุบเป็น โอ้โหไม่กล้าชุบแฟงเกนเลยเฮ้ยชุบแฟงเกนมาดันแดมซะหน่อย พี่จะทำอะไรกับเด็กพี่วอเนี่ย
ให้ว่องให้ไว
เอาแฟงเกน
มาทำไม
นั่นน่ะสิเอามาก่อน แล้วก็เอาเรือผีมาอีกตัว
โอเค จะได้ขี้ใส่เหรอ
แน่นอนครับแฟงเกน skill โซบากิสาม
มันก็ไม่ตายอยู่ดีไหม
พี่โอ๊ตเชื่อผมไหมว่าพี่น่าจะต้องการไม่ได้อย่างแน่นอนพี่โอ๊ตมา
อ๋อจะดันเดม
ไม่เป็น ใช่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ละ32,000 2คริตี vanguard ครับ
ทิ้งมือหนึ่งใบค่ะ ทิ้งเป็น
รู้สึกเหมือนไปโม่ช่วยเขาหรือเขาช่วยโม่เราวะเนี่ย
ใบ ทิ้งใบนี้
โอเค twin drive ครับ first check แบนจี second check ครับคลีดิแน่นอน คีย์ให้ค่าแฟงเก้นพลังให้ vanguard ครับเอ้ยพลังให้ข้างนี้ครับ
นี่ค่ะ
เอ๊ะเออถูกแล้ว25,000 2คลีครับ
25,000 2 ขี
ใช่ครับห้ามการ0 1 2ครับมันไม่พอไปกินแล้ว
เอาคลิปชิวมา
ไม่ให้ครับ
รับค่ะ ไม่มี ไม่มี
ตีครับ34,000ทีเดียว
แล้วก็
อย่าให้จั่วครับผมจบแล้วนะครับ
สแตนจั่วหนึ่งใบ
เหลืออยู่9ใบโอ้ไม่นะเด้งเหลือ 9ใบ
ไลท์กันนิ่งคอริโอโปรเทคโมกองหนึ่งใบ
เกรด1ครับ
สกิลกันนิ่งคอริโอโซบัสเกตสามโมหนึ่งใบ
โมเกรด2ครับ
ห้ามเกตสองกา
แต่เขาคงไม่ได้สนใจหรอกน่าจะสนใจตรงที่ ได้โม่ยังหาก
นี่เกิดกี่ใบคะ
เด็กเหลืออยู่7ใบครับ
โอเค7ใบ ตีข้าง ไม่เข้า อ่ะ17 3ได้
ว้ายตีใครนะ
ตีข้าง
ตีข้างอ้าวข้างกูลุกไปแล้วอ่ะปล่อยปล่อยปล่อย
ฮิวพลังข้างฮิวได้
ไม่
ไม่มี ไม่มี
โอเคครับ
อ่ะให้เรียนเพราะยังไงก็ไม่ตาย19เป็น29ค่ะ
โมก่อนโมไปสักครับ
จั่วหนึ่ง
ใจดีจริงๆนะเอา15,000ไป
ผ่านเลย29นะ
เอาเหรองั้นเอาอีก15,000
ผ่าน
เชิญจังหวะครับ ไล่ราชาทะเลปีศาจบัสเคิร์ก โปรเทคว่าง แล้วก็คอเจ้าที่ลงไป สกิล ทิ้งมือหนึ่งได้แดมหนึ่งได้โซชาร์จหนึ่งใบโซชาร์จเต็มที่แล้วก็บาสเคิร์กสกิลเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซบาร์หนึ่ง
ไม่แหละ แบงเก้นจะตุย
เพื่อจะบอกอะไรให้ฟังเอาไหม
มันลุกไม่ขึ้นอย่าทำ
เพื่อจะบอกอะไรให้ฟังอย่างหนึ่ง
อะไร
ขี้หมดขี้หมดแล้วครับ <laughs> ไม่ได้โกหกครับพูดเรื่องจริงเลยอันนี้วันบอก20,000นะครับ
ก้าวเป็นออกด้วย
39,000เอ้ยลืมแน่ถ้าไม่ทักนี่จบเลยเนี่ยตีข้างครับ ตีแวนครับ
เท่าไหร่
5
ไม่อยากให้พีจี
15 20 25 30 60,000 72,000 80,000 84,000ครับ
32 52 62 72 82
ขออีก5,000 ขออีก 5,000
82 เอามือเลย
โอเคซีเซ็ตตาย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขาเดินเจอหนึ่ง ไหนกันนิ่งคอริโอโพเทคโมกองสวัสดเกสามโมกอง ในเกลือ
สองใบแล้วเจอไหม
ไม่มี
จะคงมาทุบ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย อะไรครับเนี่ย ก็มีนี่ ขี้โกงหลอกพี่โอ๊ต
หนึ่งคอร์บัสหนึ่งโซบัส
ลงไปกันหนึ่งครับแล้วก็ปล่อยเลย
เอือ
สเกลดากอน
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแกนบู vs Mega Colony นะคะก็เป็นพี่ยาย่าชนะไปนั่นเองค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูอยู่จนจบคลิปนะคะแล้วก็ติดตามพวกเราจนถึงทุกวันนี้หวังว่าจะชอบคลิปของพวกเราที่ทำให้ดูกันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ
เย่ ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้พี่โอกับพี่ย่าขอตัวไปนอนก่อนนะคะพักผ่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอย่างสนุกๆแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ว่าอยากดู deck ไหน deck profile อะไรคลิปอันไหน fight กันได้นะคะ
ครับผม
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย